ทุกวันนี้มันจะมีกลุ่มแชทเหมือน เอาง่ายๆเลยก็คืออย่างเมืองไทยเนี่ยดังเรื่อง tourism ใช่ไหมฮะก็จะมีแบบต่างชาติเนี่ยจะชอบเข้าไปในกลุ่ม Facebook เพื่อหา community หาว่า ไปเที่ยวตรงไหนดีหรือยังไงอย่างเงี้ยครับ ผมว่าอันนี้ก็จะเป็น main point หลักที่ดีว่าอย่าง Facebook เราต้อง scroll หา อันนี้ถ้าเรามาอยู่ใน FoxSpace เนี่ยเราอาจจะสร้าง tourism มาแล้วมันจะมีแต่ละจังหวัดจุดเด่นของแต่ละจังหวัด หรือมี tip and trick ในการไปที่ต่างๆ เพื่อชวนชนให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาที่เดียวแล้ว รับรู้ทุกอย่าง โดยไม่ต้องผ่านการ scrolling หรืออะไรก็ได้ ก็คือมันจะมี topic ของแต่ละอันผมว่าอันนี้เป็น use case ที่ดีมากเลย
จริงๆมันสามารถ adapt หรือว่าปรับเปลี่ยนไปได้แบบเยอะมากเลย
อืม
มันจะเป็นชุมชนที่พูดถึงเกี่ยวกับท่องเที่ยว เป็นชุมชน ให้ความรู้
อืม
จริงๆมันเป็นอีกหนึ่งสายเลยนะ education เนี่ย
อืม
คือมันจะเป็นชุมชนที่สามารถที่จะต่อยอดเรื่องของการศึกษา
อืม
หรือถ้าคุณเป็น life coach หรือว่าเป็นโค้ชที่จะสอนอะไรก็แล้วแต่ ที่เราสอนอยู่ใน Facebook Group หรือว่าสอนอยู่ใน TikTok อะไรเงี้ย
อืม
เราก็สามารถที่จะเอาคนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอะไรเงี้ยก็เข้ามาอยู่ใน ตัว FoxSpace ก็ได้ เราสามารถที่จะทำเป็น gate ขึ้นมาก็ได้ตัวไหนที่มันเป็น Public หรือว่าเป็น private อาจจะบางอย่างเราสอนฟรี หรือบางอย่างที่เราสอนแบบที่ต้องเสียตังค์เงี้ยเราก็จะเป็น private group ต้องจ่ายเงินก่อนถึงจะเข้ามาใน private group อะไรประมาณนี้ จริงๆมันสามารถเอาไป adapt ใช้ได้หลายอย่างเลย
อืม
หรือจริงๆแบรนด์เอาไปใช้เป็นเรื่องของcustomer support ก็ได้นะ คือเวลาคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาใน FoxSpace แล้วก็เข้ามาดูว่าปัญหานี้ควรจะ report ตรงนี้ ปัญหานี้ควรจะ report อะไรยังไง หรือมีคำถาม ที่อยากจะถาม community อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เข้ามาถาม มันก็จะมีเพื่อนมีคนที่ช่วยตอบ หรือคนที่เคยเข้ามาถามแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็สามารถดูคำถามเก่าๆอะไรเงี้ย
นอกจากคนนอกที่เข้ามาแบบคุยในแชทแล้วอะครับเขายังสามารถสร้าง channel ด้วยตัวเองได้ไหมครับหรือว่าจะเป็นแอดมินที่สร้างอย่างเดียว
สำหรับการสร้าง Channel ก็จะมีแอดมินก็คือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถสร้างได้แค่นั้นนะ
อืม
แต่ว่าจริงมันก็จะมี moderator
อืม
user ที่ ไม่ดีหรือว่าสแปมอะไรพวกนี้ก็จะมีตัว mod feature role ที่ขึ้นมาช่วย
อย่างว่ามีระบบแชทแล้ว FoxSpace เนี่ยมันระบบแชทมันจะต่างจากเจ้าอื่นยังไงบ้างอะฮะ
ถ้าให้เปรียบเทียบกับ ไลน์ เลยนะสำหรับใครที่ยังใช้ โปรแกรม ไลน์ ในการคุยงานอยู่
อืม
คือในการคุยงานก็คือมันวิธีการใช้ ไลน์ คุยงานทำไง ก็คือหนึ่งก็คือสร้างกลุ่มขึ้นมา โอเคกลุ่มหนึ่งก็เรื่องหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็เรื่องหนึ่งหรือจะเป็นกลุ่มหนึ่งก็เป็นแผนกหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ยอาจจะมีกลุ่มบอสมีกลุ่มนู่นกลุ่มนี่กลุ่มเซลล์กลุ่มอะไร นะมันก็จะคุยกันแล้วมันก็จะงงไปงงมานะ มันก็จะไม่สามารถที่จะติดตามอะไรได้นะส่วนระบบการแชทของ FoxSpace อ่ะก็คือมันสามารถที่จะสร้างกลุ่ม ได้หลาย ๆ กลุ่ม เรามีกลุ่มที่เราสามารถสร้างแต่ละกลุ่มออกมา แล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็สามารถสร้าง topic ที่เป็น channel ย่อยออกมา สามารถมาคุยกันเป็นห้องแชทได้
อืม
แล้วในห้องแชทอ่ะเราก็สามารถที่จะ create thread ง่ายๆก็คือ create reply ของเพื่อน หรือว่าของข้อความของเราได้ เพื่อที่จะคุยในประเด็นนั้นน่ะแยกย่อยออกมาอีก
อืม
นะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งขึ้นมาสำหรับ
อืม
thread นั้นโดยเฉพาะเลย
ก็คืออย่างสมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าเป็นเซลล์ขายรถ สมมุติว่าวันนี้เราจะคุยเรื่อง โตโยต้าวีออสเราก็สร้าง thread ขึ้นมาแล้วก็คุยเรื่องโตโยต้าวีออสเนี่ยไปเรื่อยๆส่วนคนอื่นถ้าจะคุยเกี่ยวกับรถยนต์ยี่ห้ออื่นอัลติสเขาก็จะสร้าง thread ใหม่เพื่อคุยเกี่ยวกับ อัลติสนั้นๆใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อก็คือแยกสัดส่วนได้ลงตัวว่าโอเคถ้าคุยเรื่องเนี้ยคุณก็อยู่ใน
อืม
thread เนี้ยแหละเพื่อคุยเรื่องนี้นะ
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งคุณก็จะสร้าง thread ใหม่แล้วคุยกับเกี่ยวกับรถอีกคันหนึ่งซึ่งมันอาจจะอยู่ในแชทเดียวกันแต่เป็น
ใช่
thread คนละอันก็คือ
ใช่
topic คนละ topic
อ่า คือจะให้พูดง่ายๆก็คือมันก็คือสามารถที่จะขยาย ข้อความ ใน topic นั้นๆขึ้นมาคุยอีกรอบหนึ่ง
อืม
มันก็ทำให้บางทีเราคุยแชทผ่านไปเยอะเยอะมากเลยอะ
อืม
แต่ว่าบางคนอยากจะมาตามว่าเอ้ย topic เนี้ยเราจะคุยอะไรเราก็สามารถไปกด thread แล้วก็คุยแยกย่อยเข้าไปรอบหนึ่ง
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนเป็น3 layer นะ
อืม
ก็คือมี layer ที่เป็น group chat layer ที่เป็นchannel chat หรือว่าห้องแชทแล้วในห้องเนี่ยก็สามารถที่แยกย่อยเข้าไปในแต่ละ thread หรือว่าในแต่ละ topic
อืม
ได้
ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะบางทีเรามีเพื่อนอยู่ในกลุ่ม หลายๆคนอย่างเงี้ย อีกคนนึงคุยเรื่องนึงอยู่แล้วสักพักหนึ่งอีกคนนึงมาเปลี่ยนเรื่องปุ๊บคุยเรื่องอื่นเราก็จะตามเรื่องหลังไม่ทันแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้คือเราแบบ scroll back ไปได้เลยไปที่ thread นั้นแล้วก็จะดูได้เลยว่าโอเคใน topic เนี้ยเขาคุยอะไรกันไว้มั่ง
อืม
โดยที่ไม่ต้องแบบงงว่าเอ้ยเปลี่ยนประเด็นหรือยังหรือตอนนี้พูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดีมากๆในการแบบ communicate ให้ชัดเจนและมี
อืม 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 ใช่
thread ที่ตรงเป้า